โรงแรมที่ถูกลืมในเมืองโพฮัง ในเมืองโพฮังที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ มีโรงแรมเก่าที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก และมักจะถูกมองข้ามจากนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น โรงแรมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว และเคยเป็นที่พักที่มีชื่อเสียงมากในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปโรงแรมเริ่มเสื่อมสภาพและสูญเสียความนิยม จนกระทั่งต้องปิดกิจการในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน แม้ว่าจะไม่ได้เปิดให้บริการอีกต่อไป แต่โรงแรมเก่าก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม บางคนที่ผ่านไปผ่านมาบอกว่า เคยเห็นแสงไฟสลัวๆจากหน้าต่างของโรงแรมในตอนกลางคืน เหมือนกับว่ามีคนอยู่ที่นั่น แม้ว่าจะไม่มีใครไปอยู่ที่โรงแรมนี้เลยก็ตาม เรื่องนี้ทำให้หลายคนเริ่มสงสัย เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งนี้ ในปี สองพันสิบแปด นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาพักในเมืองโพฮัง ได้เลือกที่จะเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ เนื่องจากพวกเขาต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างจากที่อื่น พวกเขาไม่ได้ทราบถึงประวัติของโรงแรมมากนัก แต่เมื่อมาถึงโรงแรมดูเหมือนจะเงียบสงัดและไร้ผู้คน แม้ว่าโรงแรมจะยังมีป้ายขนาดใหญ่บอกว่าเปิดให้บริการอยู่ แต่ภายในกลับไม่มีใครเดินทางมาพักอาศัยเลย กลุ่มนักท่องเที่ยวเช็คอินและได้รับกุญแจห้องพักที่อยู่ชั้นสาม ซึ่งถือเป็นชั้นที่อยู่สูงสุดของโรงแรม เมื่อเข้าไปในห้องพักพวกเขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด ห้องพักดูเก่าและมีกลิ่นอับ ไม่มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยเลย แต่พวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก และตัดสินใจที่จะพักค้างคืนที่โรงแรมนี้ ในกลางดึกของคืนแรกที่พวกเขาพักอยู่ในห้องนั้น พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่มาจากห้องข้างๆ เสียงที่เหมือนกับการลากของหนักบนพื้น เสียงเท้าเดินไปมา เสียงกระทบของไม้หรือกระเบื้อง เหมือนกับการเคลื่อนย้ายสิ่งของ พวกเขาเปิดประตูห้องเพื่อจะไปตรวจสอบ แต่พบว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างยังคงสงบไม่มีใครอยู่ในทางเดิน และห้องข้างๆก็ยังปิดสนิท อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่นานพวกเขากลับพบว่า ห้องน้ำในห้องพักของพวกเขาเริ่มมีกลิ่นเหมือนกับน้ำเน่า หรือบางทีอาจจะเป็นกลิ่นที่ไม่สามารถระบุได้ พวกเขาพยายามเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่น แต่กลับพบว่าแม้จะเปิดหน้าต่างแล้วกลิ่นนั้นก็ไม่หายไป บางคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกขนลุกและแปลกใจมากขึ้น ในช่วงที่พวกเขากำลังตกใจ และพยายามหาทางระบายกลิ่นไม่พึงประสงค์นั้น พวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในห้องนั้นมากขึ้น เสียงแปลกๆยังคงดังอยู่ตามมุมห้องและระหว่างทางเดิน เหมือนกับมีใครบางคนเดินอยู่ พวกเขาพยายามที่จะนอนหลับต่อแต่กลับพบว่า ห้องพักของพวกเขาเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว แม้จะเปิดไฟทิ้งไว้แล้ว แต่ไฟในห้องก็เริ่มกระพริบและดับลงไปเอง ในช่วงที่พวกเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดมา พวกเขาพบว่าห้องพักดูเหมือนจะถูกใช้ไปแล้ว และมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของในห้อง ทั้งๆที่พวกเขาก็ไม่ได้แตะต้องสิ่งเหล่านั้นเลย เสื่อนวมถูกพับเรียบร้อย และกระเป๋าเดินทางของพวกเขาก็ถูกย้ายไปไว้มุมห้องหนึ่ง พวกเขาสับสนและตกใจมาก แต่ตัดสินใจที่จะเช็คเอาท์และออกจากโรงแรมในทันที พวกเขาได้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ ซึ่งตอบกลับด้วยท่าทีที่แปลกประหลาดโดยบอกว่า โรงแรมแห่งนี้มีประวัติที่ไม่น่าจะลืมไปได้ เพราะมันเคยเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวและผู้คนมากมายในอดีต แต่ในตอนนี้ไม่มีการจ้างพนักงานมาทำงานในโรงแรมอีกต่อไป การใช้ไฟและการดูแลห้องพักถูกทิ้งร้างไปแล้วหลายปี แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่า พวกเขาเคยพบเหตุการณ์แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน เรื่องราวที่แปลกประหลาดของโรงแรมโพฮังนั้น เชื่อกันว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณ ของผู้คนที่เคยพักที่โรงแรมนี้ ในอดีตก่อนที่มันจะถูกปิดตัวลง และบางคนก็เชื่อว่าเสียงและกลิ่นแปลกๆที่นักท่องเที่ยวได้ยิน อาจจะเป็นการสะท้อนของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต บางคนเชื่อว่ามีวิญญาณของผู้ที่เคยจากไปอย่างไม่สมบูรณ์ หรือบางครั้งอาจเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถไปไหนได้ ซึ่งยังคงวงเวียนอยู่ภายในอาคารแห่งนี้ มีหลายคนที่บอกว่า พวกเขาเคยเห็นเงาของผู้คนเดินผ่านหน้าต่างห้องพัก แม้จะไม่มีใครอยู่ในนั้น ในบางครั้งก็พบว่าไฟในห้องพักยังคงเปิดอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ในห้องนั้นเลย หรือแม้กระทั่งสิ่งของบางอย่างที่ถูกย้ายไปมาโดยไม่มีการแตะต้อง ซึ่งทำให้โรงแรมเก่ากลายเป็นสถานที่ที่ไม่น่าไปเยือนสำหรับหลายคน สรุป โรงแรมในโพฮังแห่งนี้ ได้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ และหลอนๆจากอดีต แม้ว่าจะไม่มีการพิสูจน์ว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติหรือไม่ แต่ผู้คนที่ได้ไปเยือนและสัมผัสกับเหตุการณ์แปลกประหลาดเหล่านี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โรงแรมนี้ยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกเล่าขานในหมู่คนท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวที่เคยมีประสบการณ์กับมัน โรงแรมโพฮัง จึงกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และถือเป็นสถานที่ที่คนเกาหลีใต้หลายคนเลือกที่จะไม่ไปเยือน แม้จะไม่มีการปิดประตูตลอดเวลา แต่ก็ยังมีบางคนที่กลัวว่า ความลับที่ซ่อนอยู่ในโรงแรมนี้ อาจจะไม่เคยเปิดเผยออกมา